เอาล่ะ ทิ้งท้ายกันคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง วันนี้พี่จุ๋มนพขวัญนาคนวลจะพาเราลงพื้นที่อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ เพราะว่ามีผู้ใหญ่ใจดีนำเอาของขวัญปีใหม่ไปมอบให้กับน้องๆในโรงเรียนนะคะ สืบเนื่องจากช่วง สอง ปีที่ผ่านมาที่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า น้องๆไม่เคยได้รับของขวัญปีใหม่เลยค่ะ ปรากฏว่าในครั้งนี้เนี่ยผู้ใหญ่ใจดีนำเอาของขวัญไปมอบให้เป็นอุปกรณ์และสื่อการเรียนการสอนทำให้น้องๆมีความสุขและมีรอยยิ้มเราไปติดตามภาพแห่งความประทับใจนี้ด้วยกันในช่วงคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองค่ะ
โรงเรียนต่างๆในเขตอำเภอตากฟ้าจะมีโรงเรียนหลายแห่งในอำเภอที่เด็กนักเรียนหลายคนขาดการศึกษาขาดโอกาสและที่สำคัญขาดเงินที่จะเรียนต่อหลายครอบครัวดับความฝันของเด็กๆเพราะไม่มีรายได้ในการส่งเสียค่าเล่าเรียนผู้ปกครองบางคนประกอบอาชีพรับจ้างอยู่ในเมืองหลวงนานทีส่งเงินมาปู่ย่าตายายก็ไม่มีสตุ้งสตังส่งเสียน้องๆก็ต้องจำใจเลิกเรียนไปรับจ้างหางานทำเพื่อเอาค่าแรงเพื่อเลี้ยงดูตนเองเหตุนี้เองทำให้ผู้ใหญ่ใจดีหลายภาคส่วนต้องลงพื้นที่มาส่งมอบความหวังให้กับน้องๆ
วันนี้ที่ มีโครงการดีๆจากข้าราชการบำนาญนั้นเป็นโครงการที่ดีแล้วก็ช่วยเหลือนักเรียนที่ยากไร้ ขอขอบพระคุณโครงการของข้าราชการบำนาญหรือผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่มาร่วมสนับสนุนนักเรียนของเราในอำเภอตากฟ้าซึ่งมีประโยชน์อย่างมากในครั้งนี้
วันนี้มีคณะผู้ใจบุญลงพื้นที่ช่วยเหลือให้กับเด็กนักเรียนระดับชั้นประถมนักเรียนระดับมัธยมนักเรียนระดับอาชีวะและนักเรียนสังกัดเอกชนถวายแด่พระภิกษุสามเณรโรงเรียนศรีนภเขตวัดตากฟ้าพระอารามหลวงรวมทั้งหมดสามสิบทุนโรงเรียนละหนึ่งทุนทุนละ หนึ่งพัน บาทโดยมีนายสมยศวรอินทร์ประธานชมรมข้าราชการบำนาญอำเภอตากฟ้าเป็นประธานในพิธีมอบทุนพร้อมด้วยคณะกรรมการและผู้มีจิตศรัทธาผู้ใหญ่ใจดีของอำเภอตากฟ้าได้ร่วมกันมอบทุนและท่านประธานได้กล่าววัตถุประสงค์ในการมอบทุนการศึกษา
ในการจัดงานในครั้งนี้ก็มีวัตถุประสงค์คือช่วยเหลือ นักเรียนในโรงเรียนที่ขนาดเล็กและโรงเรียนที่ยากจนไอ้นักเรียนที่ยากจนใน โรงเรียนใหญ่ๆนะครับซึ่งทางคณะกรรมการและก็ ครูได้คัดนักเรียนของตนเองมา
ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีในการลงพื้นที่มาสานฝันให้กับน้องๆในพื้นที่ด้วยตนเอง อนาคตของชาติจะสดใสด้วยน้ำใจไทยที่เข้าถึงการศึกษาจะตราตรึงถ้าคะนึงถึงอนาคตลูกหลานไทย และทั้งหมดนี้ในคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง สนับสนุนโดยสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือพอว เอ็ม เฮิร์ฟ ดูแลห่วงใยคุณ บริษัทธุรกิจเหล็กดี
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Application TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ